ดูจากหมดนี่
ก็ใช่หินก็บอกแล้วเนี่ย
ทวงทุกวัน
ถ้าถูกสามสิบล้านจะได้ส่งลงทานอาจารย์แห้วตลอด
ได้เลย
ใช่ไหมล่ะ
ได้ใจนึกอยู่
นะ เอาเหอะอาจารย์แล้วปู่ไปถึงบ้านเราแล้วด้วย ปู่อะ
จ้ะ
ที่เสียงดังปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อ๋อ
เดี๋ยวได้
อยากหมดหนี้หมดสิน
ได้ไปเหอะได้เลยตามเลย
ผมถาม
อาจารย์ดูแล้ว
นิดนึงว่า
ว่า
ไอ้ครั้งที่สองที่ผมจะออกวิ่งงานเนี่ยครับมัน
ไม่มีปัญหา
มันจะมีลูกค้าผมยังไม่แน่นพอ
อาจารย์ดูแล้วไม่มีปัญหา
ผมจะขึ้นไปหาลูกค้า
ได้เลยเนี่ยกลับไปตามอาจารย์แห้วบอกแล้วได้เลยโอ
วันพฤหัสเนี่ย
ครับพี่ครับ
เคนะ
ครับ
อ่าฝ่ายก็อ่าพี่มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากสมุทรสาคร
สมุทรสาครเอ่อพี่มากี่ครั้งแล้วครับ
มาสี่ครั้งแล้ว
อืมอืมครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่
ใช่ครับ
เอ่ออาจารย์กี่ สี่สี่ปีเนี่ย ครั้งแรกเนี่ยเอ่อกี่ปีแล้วที่ที่มาครั้งแรก
อ๋อก็ปีเดียวเนี่ยแหละมาสี่ครั้งแล้วครับ
อ๋อท่านทักอะไรครับที่แรกมาหาอาจารย์เห็นอาจารย์นี่
ก็
เชื่อว่าอาจารย์นี่ต้องต้องช่วยเราได้คือคือมาเรื่องอะไร
ใช่ครับ มาเรื่องค้าขาย
อืมอืมตอนนั้นประสบปัญหาคือขาดทุน
ว่าปัญหาโควิดเราแย่มาก
อืมอืม
ตั้งแต่มาหาท่านก็ออเดอร์ปังๆดีขึ้นตลอดเลย
อืม ครั้งแรกท่านทักว่าอะไร
ท่านว่า ครั้งแรกที่ท่านว่าแย่ดวงเราตกอยู่แต่ตอนนี้เราเริ่มดีขึ้นตั้งแต่มาหาท่าน
อืม ก็แตะมือ
แตะมือแล้วดูทำนายทายเป๊ะหมดทุกอย่างเลย
ยังไม่ได้ถามเลย
ยังไม่ได้ถามอะไรท่านเลย
คือคือจะมีลูกศิษย์บอกว่า ตั้งคำถามมาจากบ้าน
ใช่เขาให้ตั้งคำถามมาแต่มาถึงนี่เราไม่ได้ถามอะไรเลยท่านตอบให้เรา
แต่พอมา
ท่าน
หมดเลย
คือถามคือ
ท่านตอบ
ท่านทายเราหมดได้เลย
คือตอบมันที่เราจะถามนั่นแหละ
ใช่ครับคำที่เราตั้งใจจะถามคือเราไม่ได้ถามแต่ท่านบอกเรามาหมดเลย
มาจากบ้าน อืม
เหมือนกับท่านรู้ว่าในใจเราคิดอะไรมา
อืมอืมอืม
ท่านบอกว่าหมดตัวเราก็หมดตัวจริงๆนะเราหมดมาหมดหมดตัวมาก่อนก่อน
เขา
เนี่ยมาหมดตัว
ใช่ใช่ใช่เรา
ใช่ครับ
อ๋อ
หมดตัวมาเพราะโดนโควิด
ตอนที่มาหาท่านหมดตัว
อ๋อหมดจริงๆ
แต่ตอนนี้เราดีขึ้นแล้ว
เออเออเออ
หมดจริงครับ
ก็หมดจริง
หมดจริง
หลังจากที่บอกว่าจะได้อะไรกลับคืนมา แล้วได้
ก็เริ่ม
ใช่อย่างอย่าง
อะไรได้อะไรเช่นเช่น
ก็เริ่ม
ใช้ได้งานขึ้นมาก่อน
ท่านบอกว่าอะไรนะ
ได้งาน
แล้วจะ
ได้งานการค้าขาย
งานการขายนี่แหละขาย
ค้าขาย
เราจะกลับมา
อ๋ออ๋อ
แล้วก็บอกว่าท่านจะบอกจะรวยมาเหมือนเดิมให้รออีกหน่อย
จะรวยกลับมาเหมือนเดิมแต่ให้รออีกนิดนึง
อืมอืม ช่วงที่ตกต่ำเป็นเพราะอะไรท่านบอกว่า
เป็นเพราะเกี่ยวโควิดด้วยแล้วก็
โควิดไง ส่งของไม่ได้
เวรกรรมไม่เกี่ยวเจ้าเวรเจ้ากรรมไม่มี
มันก็มีส่วน
มันก็ต้องมี
มี
มี
ส่วนดิ
ส่วน
ส่วนครับ
มีส่วนในดวงตกไง
อ๋ออืมอืมอืมดวงมันตก
ดวงเรามันตกเขาก็ทักว่าดวงตกแต่ตอนนี้เขาแก้ไขให้เราแล้ว
อ่า
แล้วตั้งแต่แก้ไขมาเราก็ดีขึ้นมา
ซึ่งอาจารย์บอกว่าท่านไม่ได้เสกแต่ท่านจะดู
ท่าน
ใช่
แนะ
ท่าน
ทางใช่ไหม
แนะนำ
แค่แบมือ
ให้ไป
เออ
ให้ท่านดูแค่นั้นแหละ
ทำอะไรท่านดู
เออบางคนก็บอกว่าอุ้ยเนี่ย ไม่ไม่ใช่เป็นคนวิเศษพิเศษเขาไม่ใช่ใช่ไหมคือคือเหมือนว่าท่านจะแนะแนวการการการค้าขายว่าเราจะขายช่วงไหนดีช่วงไหนรวยช่วงไหน
ผม ครับเขาจะแนะนำให้
อืมอืม
ท่าน
แล้วเราทำ
เป็น
ใจดีด้วยนะไม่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 เอาค่าครูท่าน
ตาม ท่าน
เออเออ
ใจดี
เขา
วันนั้นไม่
และอย่าง
รู้ไม่เสีย
ได้เสียอะไรเลยใช่ไหม
ไม่เสียอะไรเลยท่านไม่เอา
อะไรเลย
อ๋อรู้แล้วด้วยหมดตัวเลยมา
ใช่ท่านไม่เอาเลยท่านให้ไปทำแบบ
เออเออ
ไปแนะนำให้ทำให้หน่อยหนึ่งคือเอาผ้าไปห่ม
อืม
เวลาที่มันก็ทุกโทรมคือหาจะเออหลังจากนั้นสี่ปีดีขึ้นเป็นลำดับ
ต้นโพ ค่ะ
ลำดับดีขึ้นมาเรื่อยๆ
บางคนบอกว่าเหมือนเปิดสมุดอ่านเลย
ใช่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 
ครับแต่ท่านทักว่าปีหน้าก็จะดีกว่านี้อีก
อืม
ท่านรู้ได้ไงว่าเนี่ยเราเคยมีทองมายี่สิบบาทเราเราหมดไปเรามีพระเลี่ยมทองสามองค์
อืมเออเออ อืม
เราเราเสียดายเราชอบเราก็ยังหมดไปแต่ท่านบอกว่าเดี๋ยวก็จะมีกลับมาเหมือนเดิม
อื
ตรงเนี้ยเราก็จะรอตรงเนี้ย
มอืม ที่ขายจำหน่ายทองก็รู้ว่าขาย
ใช่มีตั๋วกี่ใบกี่ใบท่านรู้หมดเป็นหนี้
กี่เส้นนะเนี่ยหายไปนั่นนะ
รู้หมด ท่านรู้หมดเลยมีตัวจำนวน
รู้หมดเป็นหนี้เท่าไหร่รู้ด้วยนะ
รู้
อ๋อ
ทั้ง
เราเป็นหนี้เท่าไหร่
เออเออ
ทั้งทั้งที่ไม่
กันรู้หมดเลย
อืมอืม
เคย
ไม่
อืมครับ
ก็ไม่รู้จักกัน
เคยรู้จักกับท่านไม่เคยรู้จักกับใครในนี้
อ่ะหลังจากนั้นก็ดีขึ้นมาดีขึ้นมาแล้ววันนี้พาใครมา
ค่ะ พาหลานมา
พาหลานมา
อ่าสวัสดีนี่เป็นชื่ออะไรเอ่ยมา
ชื่อปาค่ะ
ป่าเนาะนี่แฟนเนาะเป็นลูกสาว
เรา เป็นหลาน
หลานหลาน
เป็นหลานอ๋อวันนี้มาหาอาจารย์นี่เป็นไง
ครั้งแรก
สมกับ
เป็นไง
ของเขา
ที่
ครั้งแรก
เป็นไงครับท่านอาจารย์อย่างที่อย่างที่
แม่น
อ่า ลุงหรือป้านะอ่าพูดไหมว่าเรานึกจะถามอะไรเนี่ย
ลุงลุง
นึกมาค่ะ
นึกมา แล้วเป็นไงสัมผัสมือแล้วพูดว่าเป๊ะเลยใช่ไหมว่านึกว่าจะถามอะไรเนี่ย
บอก ไม่ต้องถามบอกก่อนค่ะ
บอกที่เราจะถามมาแหละ ว่า
ว่าคิดจะค้าขายคิดจะอะไรเงี้ยคือว่าทำได้เลยรุ่ง
อืม
จะดีอีกทีก็คือมีนา
อืมอืม
นับเดือน
แล้วก็ ดวงตก
อ่าฮะ
คือตกตกก็ตกทั้งคู่
ตกมานานยัง
โอ้พี่พอๆกับป้า
นานหลายเดือน
อ๋อ <laughs> ก็คือขายขายไอ้
โควิดแล้วแหละเป็นปีละปีเนี่ย
ครับ
เหมือนกัน
ใช่ใช่
อ๋อแล้วก็บอกว่าดวงตก
เขาบอกว่าเมื่อก่อนทองเต็มตัว
อืม
ตอน
จริง
อืม
นี้ก็
แล้ว
ทอง
จริง
ไม่เหลืออะไรเลย
คือพอคือพอมันร่วงคือ
จริง
ร่วงก็ร่วง
ร่วงร่วงหมดเลย
การงานร่วงหมดเลยเนาะ
ได้ธุรกิจ
ไม่ไม่ว่าเลยคือมันร่วงหมดเลยคือเราทุกคนไม่รู้ตัวมาก่อนว่ามันจะเป็นอย่างนี้
ค่ะ ใช่ ใช่ใช่
อ่าแล้วท่านบอกว่า
ก็ก็
หมดใช่ไหมครับ
มีนา
ก็มีนา
ประมาณดีนาอืม
จะดี
เขาบอกดีขึ้น
อืมการค้าขายจะดีขึ้น
เขาบอกดีเลย แล้วก
อืม็
ก็เหมือน ให้กลับไปเปลี่ยนผ้าปูที่นอนอะไรเงี้ย
อืม
อืม
แกทักให้ไปทำอะไรเราก็ไปทำตามมันก็ดีขึ้น
อืม
อันนี้เข้ามาครั้งแรกเขาเขาเชื่อมั่นเลยว่าเป๊ะเขาอะเป๊ะเลย
อืมอืม มัน คือคืออาจารย์เนี่ยท่านท่านจะไม่ได้ดูดวงอย่างเดียว
ใช่ ใช่
ท่านจะสอน
มันจะแนะนำแล้วก็
สอน
เออท่านสอนเ
สอน
สอนความดีให้ทำความดีด้วยนะสอน
รื่องการ ทำดี การเอ่อการการจะจะได้เนี่ยมันต้องมันต้องทำก่อน
ใช่ ใช่ทำ
เช่นทำบุญ
ใช่ทำ
อย่างเช่นอย่างเช่นเราได้ยิน ใน TikTok หรืออะไรท่านจะพูดบอกว่า เฮ้ยไม่กินข้าวงานศพนะ
อ่า
เนี่ยปวดขาหรือทำให้เจ็บไข้ได้ป่วย
อืม
หนึ่งในนั้นคำว่าไม่กินข้าวงานศพซึ่งทุกคนไม่รู้
ใช่
ว่าเฮ้ยการกินไม่กินข้าวงานศพเนี่ย มันก็เหมือนท่านบอกว่าเป็นทานกินเป็นทาน
อืม
นะครับท่านที่ดูอยู่ก็ก็ก็เอาไปพิจารณาดูนะครับ
อืม
ซึ่งบางคนกินงานศพบอกว่าเป็นอัปมงคลบ้างเป็นผิดของซึ่งไม่ใช่เลย
อืมใช่ อืม
ต่างกับที่อาจารย์พูดว่าบางบางคู่ก็บอกว่าเนี่ยผัวเมียคู่เนี่ยบางท่านประกาศเลยนะว่าไม่กินข้าวงานศพถ้ากินข้าวงานศพจะรวยเลย
อืม
นี่นี่ท่านก็ทักเหมือนกันว่า
อันนี้ก็บอกว่าเลิกกันไปแล้วครั้งหนึ่ง
เหรอเลิกกันไหมอ่ะ
อืมจริงไหม
จริง
เลย เราเก็บพระพาระลึกมัน
<laughs> นี่ครับ เออไม่ได้บอกเลยนะว่า
อืมใช่ใช่
ไม่ ไม่ไม่ได้บอกเลยว่าต้องเลิกกัน
คือท่านไม่ต้องวันวันเดือนปีอะไรไม่ถามอะไร
อืมอืม
ก็บอกเขาว่าถ้า
เห็นหน้าปุ๊บก็นั่น
ก็บอกเขาว่าถ้าเชื่อก็มานะ
อืมอืม
เขามาเลยอ่ะ
อืมอืมครับครับ
มาเลยอ่ะ
แล้วเลิกกันครั้งหนึ่งเนาะก็เป็นจริง
จริง
เออเหมือน
แล้วก็ชอบนอนผ้าปูที่นอนสีแบบสีครีมสีอะไรเงี้ยก็จริง
นะ จริง อาจารย์ไม่ให้นอน
เหรอโอ้โห
ไม่ให้นอนจริง
เป๊ะเลยอะเหมือนเหมือนเหมือนเทวดาท่านไปเดินอยู่ในบ้าน
เหมือนท่านไปนั่งดูอยู่ในบ้าน
อืมนี่แหละคือคำว่าเทวดา
ใช่
เทวดามันก็คือเหมือนตาทิพย์เนาะ
ใช่
อืมแล้วพี่คนนี้ที่เป็นแฟน
ค่ะ
เป็นยังไงครับความเชื่อมาเจออาจารย์แล้วเป็นยังไงครับเหมือนกับที่สม
ก็
ว่าหมอดูเทวดาไหม ท่านทักว่าไงท่านส่วนส่วนตัวพี่ว่า
ก็ อ๋อท่านทักว่าดวงตก
อืม
เมื่อก่อนมีแล้วก็ไม่มี
อืม
ครับแล้วก็ ให้ปรับเปลี่ยนสอน ให้ให้ข้อคิดแล้วก็แนะนำ
อืมฮึ
ครับ
ครับ ไม่นานก็
ให้เราไปทำตาม
ทำตาม ก็ ก็เป็นไม่ใช่ว่าท่านจะตั้งหน้าตั้งตาดูดวงแล้วไม่มีท่านก็บอกไม่ให้ไม่ต้องจัด
ตอนก่อนจะมาหาก่อนจะมาหาท่านก็
ใช่ครับ
ได้ถ้ามีค่อยมา
ก่อนจะมาหาท่านออเดอร์ผมก็นอน
อืมอืมอืม
ถ้าจะมาหาท่านวันแรกกลับไปก็ขยับขึ้นมา
นะครับซึ่ง
วันนี้ ขึ้นมาเรื่อยๆ
ซึ่งพี่คนนี้เนี่ยก็ ชวนหลานมานะครับซึ่งสี่ปีปีที่แล้วดูครั้งแรกปรากฏว่าเป็นจริงดังที่ว่าก็ชวนหลานๆ
ค่ะ ทุกอย่าง
ครับ
มานะครับเพื่อ
บอกว่าชวนคนแถวบ้าน
อืมอืม
ก็พาลูกมาด้วย
ก็
มาดู
ครับผม
เป็นสะพานบุญ
ทุกคนก็ว่าจริงกันหมด
จริง
ด้วยครับ
ใช่ใช่ใช่ ดูดูอะไรมาก่อน
ค่ะ
ดูอะไรมาก่อนถึงรู้ว่าอาจารย์ท่าน
ดู TikTok
อ๋อดู TikTok ครับ
TikTok ใช่ไหม
ผมเป็นคนคนแรกที่ว่าดูใน TikTok แล้วผมก็ ดูแล้วก็ไป search เข้า
TikTok สีตอนนั้นมันสีส้มป่ะเก้าเก้า
สีส้มครับสีส้มเก้าเก้าครับ
อ่าตอนนี้เปลี่ยนเป็น สีเขียว
เขียวครับผม
<laughs> นี่ครับคือมันเป็นสะพานบุญคือบางทีเราไลฟ์สดเนี่ย
ใช่เป็นสะพานบุญใช่
นั่นแหละผมก็เลยมา
อ่าผมก็ผมก็บอกท่านว่า บางทีคนฆ่าตัวตายบางคน ไม่มีทางออก นั่งคิดอยู่บางทีอยากฆ่าตัวตายพอมาดู TikTok ท่านอาจารย์สอนท่านไม่ได้นั่งตาดูอย่างเดียวไงผม
ครับ เนี่ยผม
ดู
ถึงบอกว่า
มาตามมาตาม
สอนด้วย
TikTok
ดูด้วยสอนด้วย
อ่าให้
แล้วก็มาบ่อยเลยทีนี้
ใช่ใช่
ก็เลยชอบไงที่มาเนี่ยเพราะชอบตรงที่ว่า
ใช่ครับ เออเออเออนั่นแหละ
ท่านดูแล้วท่านก็สอนท่านดูท่านก็สอนแล้วชอบใจตรงที่ว่าให้ดีต่อพ่อแม่ชอบมากเลยทำบุญต่อพ่อแม่
อืม ใช่นี่นี่นี่คือจะท่านจะบอกตลอดว่าบุญพ่อแม่เนี่ย
ชอบ ใช่
จริงๆมันไม่ต้องมาที่แต่อาจารย์บอกด้วยนะว่า ไม่ต้องหาอาจารย์หรอก
ใช่
ทำกับพ่อกับแม่ก็เป็นบุญ ก็เหมือนพระในบ้านน่ะ
ไม่ให้นินทา ไม่ให้นินทาผัวผัวไม่นินทาเมียเขาจะสอนดีนะ
โอ้ แต่ผัวลิ้นผัวนินทาเมียป่ะ
ชอบตรงเนี้ย
<laughs> อ่าเนี่ยครับคือคือมันเป็นมันมันเป็น
ท่านให้รักเดียวใจเดียว ค่ะ
เหมือนว่าเป็นบาปนะ
จ้ะ
อ้าวท่านจะบอกเสมอว่า คือคือผัวเนี่ยเอาเรื่องพูดแบบภาษาชาวบ้านคือผัวเนี่ยไม่ต้องด่ามากหรอกอืมไม่ไปด่าเขา
ใช่ใช่
มันจะหากินไม่ขึ้นประมาณนี้เนาะพี่เนาะ อ่าแล้วพี่พี่ได้ด่ากันไหม ตอน
มีค่ะมีมีมี
มีบ้าง
แต่เมื่อขั้นเลิกกันก็ต้องด่ากันบ้างเนาะ <laughs> เนี่ยครับคือ
บอกแล้วถ้าใครมาหนึ่งครั้งจะต้องมีมาสองมาสามมาสี่
อืมอืม
มันเป็นอะไรไม่รู้คือว่าเราเรามาครั้งเดียวนะมันทำให้เราแบบจิตใจอยากจะมาอีกแล้วก็อยากจะมาอีกมาแล้วมันสบายใจอ่ะ
ครับ
บางครั้งเราอยู่บ้านเราทุกข์นะเราทุกข์ทุกข์พอมาที่เนี่ยนั่งแต่เช้าถึงเย็นแล้วก็มีความสุขนะเพราะว่าฟังเหมือนเหมือนท่านสอนด้วยแล้วก็ดูคนอื่นแม่นแม่นแม่นเงี้ย
อืมอืม อืม
ทำให้เราชอบอ่ะ
ครับ
ก็เลยได้พาพาหลานมาถ้าหลานเลยบอกกับหลานว่าถ้าเชื่อก็มาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวหลานต้องมาเองอีกเดี๋ยวก็ต้องมาอีก
อืม
เพราะว่าเขาไม่ได้เรียกร้องอะไรเลยอ่ะ
อืมอืมอืมเนี่ยพอดู TikTok แล้วเหมือนมันเพลินนะบางทีดูอยู่เอ๊ะคนนี้
อืม
อาจารย์ผู้ดีอ่ะอาจารย์แนะนำว่าไม่ใช่ท่านจะดูดวงอย่างแล้วก็ไปไปอย่างนี้ไม่ใช่ท่านก็สอนเรื่อง
ใช่ ใช่เขาดีเขาดีเขาไม่เรียกร้องเงิน
การ ใช่
แล้วมีข้าวให้กินมีน้ำให้กินมีกาแฟให้กิน
อืม
บางทีท่านก็แจกขนมแจกพระ
อ่ะพี่ช่วยบอกทางบ้านหน่อยว่าใครเดือดร้อนเรื่องอะไรให้มาที่หาอาจารย์อ่ะพี่พี่
ค่ะ ถ้าใครเดือดร้อนอะไรมีความทุกข์อะไรในใจนะหรือใครคิดที่กำลังแบบจากแบบคิดจะฆ่าตัวตายน่ะ
ไม่มีทางออก
ไม่ต้องคิดเรามีทางออกเรามาที่
อืม อ่ะพี่พี่เข้ามาหน่อย
อ่าศาลอ่า เฉพาะอ่านาคราชเลยนะท่านสอนชี้แนะเราจากที่เราจะตายอะเรารอดตายได้นะเพราะว่าท่านแก้ไขให้เรา
ครับ อืม อืม อืม
เราก็ค่อยดีค่อยๆปรับไม่ใช่มาปุ๊บเราจะรวยปั๊บนะเราต้องทำตามที่ท่านแนะนำเราด้วยจะถึงได้แบบศักดิ์สิทธิ์แล้วเราต้องศรัทธาท่านด้วยถึงจะศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
อืม อ่า อืมอ่าแล้วพี่ล่ะครับบอกทางบ้านยังไงว่าเรื่องมีเรื่องเดือดร้อน
อ๋อก็ ก็คือพระอาจารย์สุดยอดมาก
อืมอืม
ครับทำตามที่ท่านสอนแล้วจะรวยเอง
ไม่ใช่เป็นเรื่องงมงาย
ใช่ครับไม่ใช่ใครว่างมงายก็ก็แล้วแต่แต่ผมศรัทธาตัวนี้
ของแท้
เรารวยเราต้องขยันด้วยนะ
แต่พอพอเรามาเจอมาเจอด้วยตัวเองท่าน
ใช่ครับมาเจอกับตัวเองแล้วท่านจะรู้
อ่า
คนที่ไม่ศรัทธาถ้าลองมาเจอด้วยตัวเองแล้วท่านจะรู้เองว่า
อย่าเพิ่งพูดอะไรที่มันเสียหายได้ให้มา
ใช่ ให้มาเจอด้วยตัวเองแล้วท่านจะรู้ว่า
อืม
มีจริงไหม
อืมครับอ่าแล้วพี่สองคนบอกทางบ้านยังไงครับว่ามีเรื่องทุกข์ยากอะไรอ่าบอกทางบ้านว่าท่านเป็นของแท้หรือเป็นอย่างไรของเทียม
ครับ
ก็ทีแรกก็ไม่คิดว่า จะเป๊ะขนาดเนี้ย
อืมอืมครับ
เออส่วนมากมันต้อง
เพราะว่าไม่ไม่เคยรู้จักกับอาจารย์ไม่เคยอะไรแล้ว
อืมอืม
แต่พอมาถึงก็
ท่านทักเอง
อืมอืม
ตอบเป๊ะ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 
อืมอืม
แล้วก็ไม่ได้เรียก
ครับ
เงินไม่ได้เรียกอะไรเลย
ครับอืม
ก็ตอบ ก็ศรัทธาถึงได้มาค่ะ
ครับ ก็ความแม่นยำความถูกต้องคือคือเหมือนเปิดสมุดอ่านอย่างที่เขาบอก
ใช่ ถูกค่ะ
ก็ ก็
คนไม่มีเงินมาได้นะ
อ่าบอกเขาบอกเขาว่าอาจารย์บอกว่าอย่างไรว่า
ถ้าไม่มีเงินก็มาได้ค่ะไม่ต้องไปหากู้หายืมมา
อืม อืม
ท่านท่านรู้ถ้าไปหากู้หายืมมาคือท่านรู้ถ้าไปกู้มาหรืออะไรมาไม่ต้องมา
อืม อืมอืมครับครับครับนี่แหละครับคือ
ท่านบอก
เอ่อความศรัทธาของลูกศิษย์ที่มีต่ออาจารย์นะครับนั่นเป็นมันไม่ใช่เป็นเรื่องงมงายมันเป็นเรื่องจริงท่านไม่ได้เป็นคนวิเศษที่จะเสกให้คนได้ท่านท่านก็บอกเป็นการแนะนำ
ค่ะ
แนะนำการเป็นอยู่การค้าขายการทำมาหากินหรือแม้กระทั่งชีวิตคู่นะครับท่านก็บอกว่าอย่าไป ด่ามากผัว <laughs> ครับอันนี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่ท่านบอกว่าทิ้งกันแล้วมาทีหนึ่ง อ่าเนี่ยครับ ก็ก็เป็นอันที่ จริงก็ท่านจะบอกเลยท่านไม่ได้ดูดวงไม่ได้เอ้ยไม่ได้ดู วันเดือนปีด้วยซ้ำแค่จับ
ใช่
สัมผัสอย่างที่ทุกๆเห็นว่าท่านจะทำแบบนี้ก็บอกทะลุปรุโปร่งได้เลยนะครับนี่เป็นความจริงความศรัทธาที่มีต่อลูกศิษย์ก็เห็นอยู่ที่เต็มไปหมดนี่คือศรัทธานะครับไม่ได้โฆษณาไม่ได้ไม่ได้คนดู TikTok แล้วจะเชื่อทั้งหมดนะครับเขาก็เขาก็ศรัทธาว่าเวลาเวลาคนเวลาผมถ่ายไปเนี่ยก็เขาจะตรงกับชีวิตเขาอย่างอย่างพี่ พี่ผู้ชายกับ ที่มากับพี่พี่ผู้หญิงเนี่ยเขาก็ดู TikTok เขาก็ดูว่า อาจารย์ทักยังไงพูดอะไรขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็ตรงกับตรงกับที่ TikTok ถ่ายไปแล้วก็
ต้องคนเดียวศรัทธาเลยอ่ะ
พากันมาอืมมา
ศรัทธาขึ้นมาจากใจเลย
มาให้ท่าน เหมือนเคลียร์ เคลียร์อะไรผงออกจากตาประมาณนี้
น้ำตาเทียนบริ
อืออือใช่ใช่ใช่นี่นะครับไม่ใช่เป็นเรื่องงมงายไม่ใช่เป็นเรื่องศรัทธาที่จะมาซื้อขายกันได้นะครับนี่เกิดจากศรัทธา อารามที่ใหญ่โตมโหฬารนี่ก็เกิดจากศรัทธาที่ที่ลูกศิษย์เนี่ย มาทำบุญกับท่านนะครั้งแรกท่านบอกว่า เงินทองไม่ต้องถ้าไม่มีก็ไม่ต้องรู้ด้วยนะว่ามีกี่บาทในกระเป๋าเนี่ย เอาจริงเรื่องจริงเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงนะครับที่ที่ที่ไม่ใช่เป็นเรื่องงมงายถ้าใครมีเรื่องเดือดร้อนนะครับที่ที่ทั้งสองทั้งสี่คนนี้ก็บอกแล้วว่า ท่านช่วยได้ ท่านไม่ใช่เป็นเทพท่านไม่ได้เป็นคนเสกนะแต่ท่านจะแนะแนวทางใช่ไหมครับอืมนะครับก็ขอบคุณมากที่ ให้ความ